สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jasminesj569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงาน ผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันนี้มาเสื้อผ้าสดใสไหมสีแปลกมากๆเลยนะคะเอามาเพื่อต้อนรับวัน วาเลนไทน์ที่จะมาถึงนะคะ วันนี้กลับมากับหัวข้อความรักดีๆนะคะทำอย่างไรที่จะทำให้เขาเนี่ยคิดถึงเรานะคะ7ขั้นตอนด้วยกันนะคะโดยหัวข้อนี้นะคะไปตามอ่านตามฟังมาจากคุณดร.แอนโทนิโอ โบเรโลนะคะแจงชอบ เนื้อหาของดร.แอนโทนิโอมากนะเพราะว่าเขาเป็นนักจิตวิทยาเป็นด็อกเตอร์แล้วเขาบอกเหตุการณ์เหตุผลต่างๆเนี่ยแต่เป็นขั้นเป็นตอนที่มันจับต้องได้จริงๆนะคะเป็นเหมือนหลักวิทยาศาสตร์นะคะถ้าใครเคยตามช่องแจงถ้าแจงพูดถึงเอาเนื้อหามาจากเขานะคะก็จะ มีหลักฐานมีเหตุผลที่มันอ้างอิงถึงกันได้นะคะโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยค่ะทำอย่างไรที่จะทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณคิดถึงเรานะคะ ต้องบอกก่อนนะคะเคยพูดไปแล้วคำว่าคิดถึง missing miss เนี่ยถ้า การคิดถึงเนี่ยแสดงว่า สิ่งหนึ่งเนี่ยมันหายไปภาษาอังกฤษใช่ไหม miss เนี่ยนอกจากคำว่าคิดถึงแล้วยังแปลว่าหายได้ด้วยแสดงว่าเฮ้ยสิ่งนั้นมันหายไปสิเขาถึงได้คิดถึงใช่ไหม การคิดถึงเนี่ย missing เนี่ยคือคุณต้องการอะไรบางอย่างการสัมผัสทาง physical ทางร่างกายแล้วก็ทาง emotional ทางอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมคุณต้องการสิ่งนี้จากคนคนนั้นแต่คุณไม่สามารถที่จะได้สิ่งนั้นกลับมานะคะ บางคนที่รู้สึกแบบนี้นะคะมันอาจจะเกิดการที่ 1 ทะเลาะกัน 2 ห่างไกลกันเป็นความรักระยะไกลยิ่งช่วงโควิดเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้หรือ เป็นลักษณะที่บางคนเลิกกันไปแล้วตอนนี้ยังหวังใจว่าเฮ้ยจะได้กลับมาไหมจะมีการแบบ reconcile ไหมกลับมาได้คบกันได้ไหมนะคะหรือใดๆก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาชอบเราหรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาถึงไม่แสดงออกทางร่างกายแบบไม่มาเจอเห็นหน้าตัวเป็นๆเลยหรือว่าอารมณ์ก็แบบไม่ได้ส่งความรู้สึกให้เรารู้สึกว่าเขาชอบเราเลยแบบนี้นะคะมาลองดูกันมาฟังกันนะคะว่า7ข้อที่พูดถึงเนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างยกตัวอย่างเช่นถ้าแจงมาเจอท่านผู้ฟังบ่อยๆเนี่ยโผล่หน้าบ่อยๆเนี่ยก็ไม่มีใครคิดถึงใช่ไหมก็เจอทุกวันถ้าเราหายไปบ้างห่างไปบ้างเนี่ยเอ้ยคิดถึงมาแล้วอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ใช่ไหมมาฟังกันดีกว่านะคะ7ข้อด้วยกันนะคะเริ่มกันถ้าคุณอยากให้เขาอะคิดถึงคุณอยากให้เขาอะค่ะชอบคุณคิดถึงคุณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคุณควรที่จะทำแบบนี้นะคะข้อที่7นะคะ start say no ก็คือเริ่มต้นจากการที่คุณปฏิเสธให้เป็นค่ะคือฟังแล้วเอ๊ะมันยังไงฉันปฏิเสธไปจะได้หรอนะคะคือต้องบอกว่าสิ่งนี้ตอนแจงเป็นแบบ ผู้หญิงละอ่อนตอนแต่นนะเป็นเด็กสาวเนี่ยก็ไม่กล้าเลยเพราะเราเองอะรู้สึกว่ายิ่งเราให้ยิ่งเราทำดีให้กับคนคนนั้นเนี่ยเขาก็น่าจะชอบเราแต่จริงๆแล้วอะเพราะเราอะหวังใจไงว่าเขาจะทำสิ่งดีๆจะให้สิ่งดีๆกลับมาเราก็เลยทำดีให้เขาก่อนทำดีมากๆยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยจะชอบให้แต่คุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วอะ ยิ่งผู้ชายใช่ไหมผู้ชายเป็นเพศที่ค่อนข้างจะทำอะไรเพื่อตัวของเขาเองก่อนยิ่งถ้าคุณทำให้ทำให้ทำให้แล้วผู้ชายเนี่ยไม่เคยต้องออกแรงอะแบบเนี้ยเขาก็จะไม่คิดถึง ถ้าคุณมีเหตุเอ๊ะ ปกติ ตกลงตกลงตกลงปกติเนี่ย say yes ตลอดถ้าคุณลองปฏิเสธบ้างเอ้ยไม่เอาไม่ไปนะคะยุ่งอยู่ไม่มีเวลานะคะ เขาจะแบบ ทำไมเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น คุณต้องปฏิเสธให้เป็นค่ะ ถ้าเขามาชวนคุณไปนู่นไปนี่แล้วถ้ามาชวนในช่วงเวลาที่แบบกระชั้นชิดคุณต้องบอกเขาว่าอ๋อโอเคไม่ว่างค่ะอาจจะติดธุระไปโน่นไปนี่ไปกับเพื่อน ทำโน่นทำนี่มีแบบงานอดิเรกที่ต้องไปทำนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่คุณควรที่จะต้องบอกไปและคุณควรที่จะสร้างชีวิตของคุณให้มีกิจกรรมทำจริงๆนะคะอันนี้นะเป็นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะคะข้อแรกข้อที่7เริ่มข้อที่7ก่อนข้อที่7ก็คือการ say no ปฏิเสธให้เป็นค่ะ เล่าให้ฟังนิดนึงนะตัวอย่างนะตอนนั้นแจงเลิกกับแฟนใช่ไหมแล้วแฟนก็แฟนเก่าเนาะเขาก็จะแบบว่าส่งข้อความแบบ เหมือนปกติอะไรก็ได้ไงปกติมาหาอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแล้วเราแบบอ๋อโอเคไม่ได้ยุ่งคือตอนที่พออกหักใช่ไหมแล้วก็มาศึกษาในเรื่องความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเยอะแล้วเราก็รู้ตัวว่าอ๋อโอเคที่ผ่านมาฉันทำผิดพลาดไปเยอะก็เลยเข้าใจได้แล้วพอเรายิ่งปฏิเสธเนี่ยเขาจะยิ่งตามตามตามเราอะนะคะอันนี้ก็คือ บอกเอาไว้นะข้อที่6นะคะ be mysterious นะคะก็คือ ดูลึกลับดูน่าค้นหาเหมือนคนราศีพิจิกนะคะเป็นอย่างไรก็คือเวลาที่ คุณนะคะ แบไตบอกทุกอย่างสิ่งส่งเรซูเม่ให้เขาอ่านหมดแล้วเนี่ยค่ะ มันจะไม่มีความกระตือรือร้นเหมือนถ้าคุณนะคะรู้ ตารางชีวิตเขาหมดแล้วหรือเขาอะค่ะรู้ตารางชีวิตคุณหมดแล้วทุกอย่างสิ่ง จะพูดว่ามันไม่น่าค้นหาก็คือใช่ จะบอกว่าแบบเนี้ยเหมือน take for granted ก็คือเหมือนเป็นของตายก็คือใช่จะบอกว่าเป็นเหมือนปลาตายนอนบนเข่งแบบเนี้ยก็คือใช่เหมือนกันคือทุกอย่างสิ่งถ้า การที่คุณนะคะทุกๆคนเนาะในทุกๆความสัมพันธ์จะเป็นพ่อแม่พี่น้องแฟนเพื่อนสามีหรือว่าลูกอะไรก็แต่คุณต้องมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณเองนะคะและทีนี้จะดีกว่าถ้าคุณพยายามสร้าง เหมือนกับพื้นที่ส่วนตัวเองนั้นนะเป็นของคุณเองแล้วมันก็แบบ ทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะไปทำอะไรไปทำโน่นทำนี่ไปกับใครแบบเนี้ยให้เขาเอะใจบ้างไม่ใช่ทุกอย่างสิ่งอ๋อรู้อยู่แล้วเดี๋ยวก็กลับมาอ๋อรู้อยู่แล้วไปทำโน่นทำนี่แบบเนี้ยนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟัง เหมือนบางทีเนี่ย เวลาที่สมัยก่อนเนาะตอนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูแบบเหมือนโดนปล่อยตายเป็นของตายนะคะจันก็บอกว่าแบบเนี้ยถ้าหายไปแบบนี้เนี่ยแบบเหมือนโดนโจรปล้นเนี่ย7วันนี้คือยังไม่รู้เลยนะ คือถ้าสมไม่สนใจ อันนี้เราก็ไปโมโหใส่เขาอีก เราก็ไปว่าเขาอีก แต่จริงๆอ่ะ เนื่องจาก pattern อ่ะ เนื่องจากเราทำพฤติกรรมเห็นเป็นของตายอยู่แล้วนึกออกไหมคะ เขาก็ไม่พยายามจะแบบตามเราอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ บางทีในความสัมพันธ์คือมันเกิดขึ้นจากคนสองคน จะโทษเขา 100% ก็ไม่ได้ ตัวเราเองก็ต้องดูตัวเราเองด้วยว่า อ๋อ ที่ผ่านมาฉันเป็นแบบ 1 2 3 ฉันเป็นแบบนี้ ฉันบอกเขาหมดทุกอย่างสิ่ง โอเคกำลังออกจากบ้านนะ 8 โมงเช้ากำลังจะออกจากบ้านแล้ว เดี๋ยวประมาณ 8 โมงครึ่งจะไปหยุดที่ตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย คือทุกอย่างสิ่งมันรู้หมดแล้วอะแล้วมันไม่มีเรื่องให้เขาต้องแบบน่าค้นหาเนกออกไหมเพราะฉะนั้นนะคะ ฝากเอาไว้ก็คือ อย่าบอกหมด ถ้าบอกว่าไปกินข้าวกับเพื่อนก็บอกเป็นเพื่อน ไม่ต้องไปบอกว่าเป็นเพื่อนใน A ใน B ใน C อะไรเงี้ย ไม่ต้องให้เขาถาม ถ้าเขาไม่ถามก็ไม่ต้องบอกนึกออกไหม โอเค ถัดมาค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ use social media to show fun life นะคะ ก็คือการที่คุณนะคะ โชว์โซเชียลมีเดียก็คือรู้อยู่แล้วก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ Facebook Instagram TikTok อะไรก็แล้วแต่ Twitter ให้เขาเห็นว่าคุณนะคะมีชีวิตที่ดีๆ อย่าเด็ดขาด ตอนนี้อกหัก ตอนนี้เสียใจ ตอนนี้แฟนไม่รัก ตอนนี้อยู่คนเดียวเหงาที่สุดใน3โลก คือ มันทำมันก็ได้นะ แต่ว่ามันได้อะไรอ่ะ ก็คือก็เหงา คือคนที่มันขาดอ่ะ ขาด ใครจะอยาก เหมือนถ้าเข้ามาหาเรา เขาจะรู้อยู่แล้วเนอะไหมว่า เฮ้ย ถ้าเขากระโดดมาหาเราเนี่ย เขาต้องโดนสูบแน่เลย เขาต้องโดนสูบพลังงานแน่เลย เหมือนเราขาดพลังงานเรากำลังตกอยู่แบบ เฮ้ย ฉันเหนื่อย ฉันแบบไม่มีอะไรให้ฉัน เหมือนมีความสุขเลยอย่างเงี้ย เวลาที่ถ้าเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขามาหาเรา เขาก็ต้องแบ่งต้องแชร์พลังงานของเขาที่เขามีความสุขมาให้เรา เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้เวลาที่เราโพสต์อะไรในโซเชียลมีเดียนะ อาจจะโพสต์ในลักษณะของกิจกรรมที่ทำ คือเซลฟี่ได้แต่อย่าบ่อยนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของกิจกรรมมากกว่า เฮ้ยวันนี้ฉันประสบความสำเร็จเรื่องนั้นเรื่องนี้ ฉันตั้งใจ ฉันชีวิตฉันมีมุ่งหมาย มีจุดมุ่งหมายที่ดี ฉันแข่งกีฬาชนะ ฉันไปเรียนว่ายน้ำ ฉันทำนู่นนี่คือแบบโพสต์อะไรที่มันดูมีอะไรอะค่ะ อย่าโพสต์อะไรที่แบบว่า โอเค วันนี้รูปหน้าฉันรูปนี้ <laughs> วันนี้รูปหน้าฉันรูปนี้อะไรเงี้ย คืออะไรรู้ไหมการที่เขาไม่เห็น ไม่ค่อยเห็นเนี่ย เขาจะคิดถึง ถ้าเขาเห็นบ่อยๆเนี่ย เขาจะไม่ได้แบบ ตอนนี้ทำไมอยู่ ก็จะไม่อยากรู้ไง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ลองโพสต์เป็นกิจกรรม แล้วก็โพสต์อะไรที่มันดูสร้างสรรค์ โพสต์อะไรที่มันดูสนุก ดูน่าค้นหาแบบเนี้ยทำนะคะ ถัดมานะคะ ข้อที่ 4 นะคะ don't initiate นะคะ communication หรือว่า stop initiate communication นะคะ คือการที่คุณนะคะ หยุดการเริ่มต้นบทสนทนานะคะ หลายๆคนสาวๆหลายคนเนี่ยแบบ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็แค่แบบส่งข้อความไปตอนเช้า สวัสดีตอนเช้า good morning แล้วก็แบบ good night อะไรอย่างเงี้ย คือเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ คือให้เขาเดาไม่ถูกว่าตอนนี้มันทำอะไรอยู่ ตอนนี้ไปที่ไหนแล้ว ให้คิดอย่างนี้นะ แล้วก็คืออย่าพยายามที่จะเริ่มบทสนทนาในการที่เราจะคุยกับใคร ดูว่าเขาอะถามเรามาไหม แล้วเราถามเขาไปบ้างก็ดี เวลาที่เราเทสนะว่าใครจะสนใจใครมากกว่ากันเนี่ยค่ะ ดูบทสนทนาเนี่ย ถ้าเขาถามเราเยอะไอ้เนี้ยชอบเราแน่นอน ไม่ต้องหยิบไพ่ถามเลย คือแบบรู้อยู่แล้วอะแบบก็คือก็ถามฉันอยากรู้เรื่องฉันก็ต้องสนใจฉันแม้เนี่ยหรอกไหมแต่ถ้าสมมติว่า กูถามอยู่คนเดียวเลยไม่แบบถามอะไรฉันเลยแบบไม่มีอ่ะก็ให้รู้ไว้ว่าแบบนี้ค่ะ คือเราอะสนใจเขาอยู่ฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นทำอย่างไร เราก็ต้องเริ่มหยุดบทสนทนา มันอาจจะยากลำบากใจสำหรับคนที่เราชอบนะ ก็เราชอบเราอยากคุยแบบ อยากคุยตลอดเวลา เป็นผู้หญิงอะเข้าใจ แต่คุณจะดีกว่าไหม คุณจะอยู่ให้เขาแบบอยากจะคุยกับคุณ หรือว่าคุณจะอยู่ให้เขาแบบเบื่อจะคุยกับคุณอะนึกออกไหม เป็นไปได้ รอให้เขาถามมาค่ะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะ ไม่รู้ว่าน้องนางจะมาฟังหรือเปล่านะ น้องนางคนนึงนะ เป็นนางที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าหนูไม่เคยโทรหาผู้ชายก่อนเลยนะคะพี่ แล้วหนูก็ไม่เคยส่งข้อความหาก่อน แล้วแจงก็บอกว่า อ๋อ โอเค นั่นไง ถึงได้แบบบริหารเสน่ห์แบบเนี้ย คือมันเป็นเหมือนเกิดมาแล้วก็เป็นแบบนั้นนะ คนบางคนเกิดมาเพื่อเป็นแบบนั้นจริงนะ คือไม่ส่งข้อความก่อน หรือแม้แต่เพื่อนสาวแจงที่เคยยกตัวอย่างให้ฟังประจำๆอะ แฟนเขาบอกว่าถ้าตายไป7วันเผาไปแล้วยังไม่รู้เลย เพราะว่าไม่เคยส่งหาก่อน คือต้องบอกว่าการที่เป็นผู้หญิงเราทำน้อยๆไว้อะดีแล้ว อย่าแบบพยายามเยอะ เขาส่งข้อความมาเราคุยแบบสั้นๆเบาๆพอ ถ้าอยากจะคุยจริงๆมาหาตัวเป็นๆแบบนี้นะคะ จะทำให้เขาแบบอยากมาเจอเราเนอะไหม ข้อที่3นะคะ prioritize นะคะ ก็คือการจัดลำดับความสำคัญ จริงๆแล้วอะค่ะ ที่บอกไปข้างต้นตั้งแต่ข้อ7มาจนถึงข้อ3เนี่ยค่ะ หลักการสำคัญจริงเลยอะ คือการที่คุณนะคะ ให้ลำดับความสำคัญกับตัวคุณเองก่อน เพราะว่าปกติอะ คนแบบผู้หญิงยิ่งจะแบบอยากได้มีแฟน อยากจะ ชอบใครสักคนมากๆนะ ทุกอย่างสิ่ง put effort อะ แบบทุ่มไปที่คนคนนั้นน่ะหมดเลย แล้วบางทีเนี่ย เหมือนเวลาพ่อแจงอะ รับปรึกษาการดูไพ่ดูดวงใช่ไหม โหราศาสตร์ใช่ไหม ส่วนมากเลยอะ ถ้ามีปัญหาเรื่องความรักคือถามก่อนว่าเขาคิดอย่างไร นึกออกไหมคือการที่เราไปถามว่าเขาคิดอย่างไรเนี่ยบางทีเรา put effort ที่เขาไงเราต้องกลับมาแล้วเราอะคิดยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้เราเป็นอย่างไรคืออยากให้สาวๆหรือว่าหนุ่มๆที่มาฟังก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณอยากให้เขาอะคิดถึงคุณนะคะคุณต้องมองคนในกระจกก่อนคุณต้องแบบให้ความสำคัญกับคนคนนี้ก่อนคุณต้องใส่ใจความรู้สึกของตัวคุณเองก่อน หาอะไรทำชีวิตคุณถ้าคุณมี option ในชีวิตนี่พูดหลายครั้งมากถ้าชีวิตคุณมี option ในชีวิตคุณมีทางเลือกในชีวิต ถ้าคุณมีคนจีบเยอะๆอย่างอ้ำพัชราภาอย่างชมพู่อารยาคือคุณต้องโอเคละคือบางคนบอกว่าก็ฉันไม่สวยไม่รวยขนาดนั้นไม่เป็นไรเอาเป็นใครก็ได้อะ ถ้าคุณเป็นคนที่มี option ในชีวิตมีทางเลือกถ้าไม่ได้แบบมีคนเข้ามาจีบมากมายแต่คุณเป็นคนมีความสามารถคุณทำโน่นทำนี่ได้คุณจะไม่แคร์แล้วพอคุณไม่แคร์เนี่ยคนจะอยากกระโจนละค่ะเข้ามาจะพยายามจีบเอาให้ได้เอาคนนี้คนนี้เขาเก่งคนนี้เขาแบบมีอะไรอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาคิดถึงคุณมากๆคุณต้องเป็นคนที่มีอะไรทำ <laughs> คุณต้องเป็นคนที่มีอะไรทำและคุณก็ต้องเป็นคนที่ จัดลำดับความสำคัญให้ตัวคุณเองก่อนอันนี้ฝากเอาไว้นะคะ ข้อที่2ค่ะ connect with intimacy deepest secret นะจ๊ะเขียนถูกหรือเปล่า intimate deepest secret นะคะคือการที่คุณค่ะต้องเชื่อมนะคะกับ intimate secret ความลับของเขาที่มัน ไม่ค่อยได้บอกใครอะเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันนะคะบางทีถ้าคุณสามารถนะบอกไปได้ว่า สิ่งนี้คุณก็ไม่เคยได้เล่าให้ใครฟังเนาะหรือเขาก็แล้วแต่ถ้าเขามีโอกาสได้เผยนะคะเขาเห็นคุณเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกวางใจคุณนะคะ เขาบอกความลับคุณเนี่ยอันเนี้ย ยังไงเขาก็ไม่ไปไหนยังไงเขาก็รู้สึกไว้วางใจกับคนคนนี้แล้วนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่1 give him something to miss นะคะก็คือการที่ให้อะไรเขาบางอย่างเพื่อที่เขาจะได้คิดถึงอะไรบางอย่างในที่นี้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของโอเคละให้เป็นสิ่งของก็ได้แต่อะไรที่เป็นสิ่งของ material เนี่ยเดี๋ยวมันก็ลืมแต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะจำได้ชัดและดีก็คือความรู้สึกที่เขาแบบอยู่กับเราในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ มันดีจังเลยอ่ะมันดีมากพออยู่ด้วยกันแล้วแบบมีความสุขหัวเราะฮาเอิร์กอะไรเงี้ยหรือว่าขำขันหรือไปเล่นกิจกรรมอะไรที่มันแบบ สนุกสนานอะแบบมีความสุขตื่นเต้นเร้าใจอะไรเงี้ย ถ้าเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความรู้สึกแบบนั้นได้ เวลาที่เขาไม่อยู่กับคุณเนี่ยเขาจะคิดถึงความรู้สึกแบบนั้นนึกออกไหมแล้วเวลาที่อยู่ด้วยกันถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้พูดว่าคิดถึงคุณก่อนคุณก็ไม่ต้องพูดนะว่าคิดถึงเขา บางทีอ่ะมันยากคือจาก7ข้อที่แจงพูดไปเนี่ยเริ่มจากการเซโนปฏิเสธก่อน ทำตัวเองให้ลึกลับ แล้วก็พยายามโพสต์อะไรที่มันดูสร้างสรรค์ในโซเชียลมีเดีย อย่าเริ่มบทสนทนาก่อน ให้ความสำคัญกับตัวคุณเอง ต้องคุยกันในเรื่องความลับบ้าง แล้วก็ให้อะไรบางอย่างเขาที่เขาจะคิดถึงเรานะคะ จะต้องบอกว่าสิ่งพวกนี้มันเป็น how to มันเป็นวิธีการ แต่สิ่งหนึ่งอะที่แจงรู้สึกแล้วก็ เหมือนตระหนักได้เนาะ คือก่อนหน้านี้ 2-3 วันอะแจงได้ฟัง Love Coach ที่ไทยนะคะ เขาบอกว่าเขาอะโค้ชผู้หญิงอะเยอะมาก เพราะว่าณเวลานั้นอะเขาก็ประสบความ ไม่สำเร็จในเรื่องความรัก เขาเจอคนที่แบบ ไม่ดีอะกับเขาอะแล้วเขาก็ไปหาขั้นตอนวิธีการมาเพื่อที่จะให้ผู้ชายหรือคนคนนั้นมาชอบเขา ถามว่าสำเร็จไหม เรียกว่าสำเร็จเพราะผู้ชายไม่ไปไหน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สำเร็จเพราะว่าผู้ชายคนนั้นมารักเขา เขาแค่เลือกผู้หญิงคนนี้เพื่อที่โอเคก็มันสบายใจอยู่กันโอเคเขาอยู่กับเราได้ แต่ว่าคือด้วยความที่ต้องพยายามใช้ทุกวิถีทาง เพื่อที่ให้คนนี้มาอยู่กันเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้รักอะ มันก็ไม่มีความสุขนึกออกไหม ฉันใดฉันนั้นย้อนกลับไปตัวเองณเวลา 3-4 ปีที่แล้วที่ประสบความ เรียกว่าล้มเหลวในความสัมพันธ์เนาะมันไม่ค่อยดีอะ อย่างหนึ่งเลยอะคือแจงอะหันมาเรียนรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์เยอะมาก อ่านเยอะมาก ฟังเยอะมาก ลองฝึกกับตัวเองเยอะมาก แต่สิ่งที่แจงเกิดขึ้นอะแจงอะ ก็เข้าใจได้อย่างหนึ่งเหมือนที่ในเพลงเขาบอกว่า ถ้าเขารักอะยังไงเขาก็รัก ถ้าเขาจะยืนจะนั่งจะนอนจะเดินยังไงเขาก็รักอะเป็นเรื่องจริง แต่คุณก็จะต้องเป็นคนในเวอร์ชั่นที่มัน ดูเปลี่ยนไปแล้วนึกออกไหมคะ เพราะว่าตัวเองอะพอนึกย้อนกลับไป อ๋อ ตอนนั้นน่ะฉันตามเขาเยอะมากเลย ฉันไม่แปลกใจเลยถ้าว่าเขาจะไม่ชอบฉัน หรือว่าฉันเป็นผู้หญิงที่แบบ insecure ไม่โอเคเลยอะ คือมันมีการพัฒนามาเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วอะคนที่ใช่มันจะมาณเวลาที่ใช่พอดีอะค่ะ มันจะมาณเวลาที่แจงเปลี่ยนเวอร์ชั่นของตัวเองแล้ว ถ้าแจงเป็นแบบนี้ insecure สมัยก่อนแล้วมาเจอคนเนี้ยก็คงไม่ได้เหมือนกัน คือมันจะปรับมาจนถึงสุดท้ายแล้วเอ้ยฉันไม่ได้เล่นเกมอะไรแล้ว ฉันแค่เป็นตัวฉันเอง ฉันแค่เคารพตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพราะนั้นจึงจะบอกทุกคนนะตอนนี้นะว่า ขอให้คุณนะคะ โอเค อยากให้เขามาคิดถึง อยากให้เขามาชอบอะได้นะ อ่านศึกษาวิธีการได้ แต่สุดท้ายแล้วคือการพัฒนาตัวเอง ทำตัวเองให้มันน่าจะอยากอยู่ด้วย อยากจะเป็นอยู่กับคนคนนี้มากๆอะถ้าคุณเป็นแบบนั้นได้นะคะ คุณจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยว่า โอเค เขาจะมาจะไปแล้วแต่เขา แต่ยิ่งคุณรู้สึกแบบนั้นมากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งอยากมาอยู่กับคุณนึกออกไหมโอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ หวังใจว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในความรักอย่างหนึ่งที่ฝากไว้คือทำตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ มันจะทำให้คุณน่ะภูมิใจตัวเองแล้วรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็จะมีใครหลายคนเนี่ยค่ะ วิ่งตามเข้ามารักคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ